คลิปนั่งลงศาลรัฐธรรมนูญถูกล้อม ยี่สิบเก้า สิงหาอิงตั้งหลักแถลงเย็น ชี้เป้าสองจุดเสี่ยงผิดจริยธรรม ข่าวอัปเดตจนถึงช่วงต้นสัปดาห์ยังไม่สะเด็ดน้ำเสียทีเดียว แต่ที่น่าสนใจลือกันว่าตอนนี้ที่เข้าสู่ช่วงนับถอยหลังลุ้นผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ซึ่งไม่จำเป็นที่ผู้ร้องคือกลุ่ม สามสิบหก สว และผู้ถูกร้องคือนายกแพทองธารจะต้องไปปรากฏตัวในห้องพิจารณาคดีเพื่อร่วมฟังการอ่านคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาแต่อย่างใดสามารถส่งตัวแทนไปฟังได้มีข่าวบางกระแสบอกว่านายกอิงแพทองธารอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่า ยี่สิบเก้า สิงหาคมจะไปปักหลักลุ้นฟังผลคดีและติดตามการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ใดดีเพราะมีแนวโน้มจะไม่ไปศาลรัฐธรรมนูญในวันดังกล่าวคาดว่าจะส่งนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกไปแทนร่ำลือกันว่าวันดังกล่าวแพทองธารกำลังเลือกอยู่ว่าจะเดินทางไปลุ้นฟังการอ่านคำวินิจฉัยที่พรรคเพื่อไทยถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อลุ้นผลคำวินิจฉัยกับสสเพื่อไทยจากนั้นพอรู้ผลคดีที่คาดว่าจะไม่เกิน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการณที่ทำการพรรคเพื่อไทยและไม่แน่หากชนะคดีได้ไปต่อก็อาจแถลงขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญจากนั้นก็บึ่งรถเข้าทำเนียบรัฐบาลทันทีในเย็นวันเดียวกันเพื่อโชว์ความฟิตเต็มถังในการ comeback กลับมาเป็นนายกเต็มตัวบางก็ว่านายกอิงอาจปักหลักลุ้นฟังผลคำวินิจฉัยกับครอบครัวและทีมงานการเมืองใกล้ชิดที่กระทรวงวัฒนธรรมหรือที่โรงแรมโรสวูดหรืออาจเป็นที่เซฟเฮาส์ส่วนตัวโดยหากได้ข่าวดียังได้เป็นนายกต่อก็ค่อยบึ่งรถเข้าทำเนียบรัฐบาลแถลงข่าวหน้าตึกไทยคู่ฟ้าขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญและประชาชนที่ให้กำลังใจแต่หากผลออกมาไม่เป็นคุณต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็อาจใช้วิธีโพสต์ความในใจผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆของตัวเองที่คาดว่าเนื้อหาก็คงน่าจะออกมาแนวยอมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ทำให้ประเทศเสียหายไม่ทำให้ประเทศเสียอธิปไตยและยืนยันจะทำงานการเมืองต่อไปในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างไรก็ตามยังเหลือเวลาอีกร่วมห้าวันแพทองธารคงตัดสินใจไปตามหน้างานและสถานการณ์การเมืองในวันนั้นโดยหากวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ถ้าแพทองธารไม่รอดต้องพ้นจากตำแหน่งนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจะทำให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าจากพรรคการเมืองเครือข่ายทักษิณชินวัตรที่หลุดจากเก้าอี้นายกตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตามรอยสมัครสุนทรเวชสมชายวงศ์สวัสดิ์ยิ่งลักษณ์ชินวัตรและเศรษฐาทวีสินซึ่งหากศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้แพทองธารพ้นจากเก้าอี้นายกโดยมีคำวินิจฉัยว่ามีพฤติการไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนอกจากจะเป็นชนักติดหลังแพทองธารที่ทำให้ไม่สามารถกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกเพราะถือว่ามีลักษณะต้องห้ามการเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้าแล้ว ก็ยังทำให้แพทองธารไม่สามารถกลับไปเป็นผู้บริหารในบริษัทมหาชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้อีก เหมือนกับตอนนี้ที่เสี่ยนิดเศรษฐาทวีสินที่หลุดจากเก้าอี้เพราะศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่ามีพฤติกรรมไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมจนเศรษฐามีชนะติดหลังไม่สามารถกลับไปเป็นผู้บริหารในบริษัทแสนสิริบริษัทยักษ์ใหญ่วงการอสังหาริมทรัพย์ที่ตัวเองตั้งมากับมือจนเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ดังนั้นหากแพทองธารเจอแบบเดียวกันก็ไม่สามารถกลับไปเป็นผู้บริหารบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อันเป็นบริษัทที่ครอบครัวชินวัตรก่อตั้งและถือหุ้นใหญ่ได้อีกต่อไป เว้นแต่ในอนาคตมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่มีเรื่องลักษณะต้องห้ามดังกล่าวในการรับตำแหน่งทางการเมืองก็ทำให้แพทองธารกลับมาเป็นนายกและกลับไปบริหารบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ได้ต่อทั้งหมดจะเกิดขึ้นในกรณีที่แพทองธารไม่ชิงลาออกก่อนในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมแต่เมื่อแกนนำพรรคเพื่อไทยต่างออกประสานเสียงพร้อมกันหมดว่าแพทองธารไม่ลาออกก่อนแน่จึงรอดูกัน ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้แพทองธารจะกำชัยชนะตามรอยทักษิณผู้พ่อที่เพิ่งชนะคดี หนึ่งสอง ไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหรือไม่แต่ในช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเชื่อได้ว่าจะมีสารพัดข่าวลือข่าวปล่อยเกี่ยวกับผลคดีออกมาเป็นระลอกรวมทั้งกระแสข่าวล็อบบี้ต่างๆตลอดจนข่าวลือสัญญาณพิเศษที่ถูกโหมอย่างหนักในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงสุดท้ายก่อนมาลงมติ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่คงลุ้นกันมันหยดอย่างที่มีข่าวร่ำลือกันว่าวงหารือบางวงในตึกศาลรัฐธรรมนูญมีการกางมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่ให้ใช้กับคณะรัฐมนตรีสสและสวด้วยซึ่งเนื้อหาในมาตรฐานจริยธรรมดังกล่าวที่มีด้วยกันทั้งหมดสี่หมวดเช่นมาตรฐานทางจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์และการฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมมีการชี้เป้าว่าปมสุ่มเสี่ยงที่อาจทำให้แพทองธารจะไม่รอดก็มีบางจุดเช่นข้อหกต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือข้อที่ ยี่สิบห้า รักษาความลับของทางราชการตามกฎหมายและระเบียบแบบแผนของราชการซึ่งเนื้อหาในคลิปเสียง สิบเจ็ด นาทีระหว่างแพทองธารกับฮุนเซนและเคียงฮวดเปิดช่องให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตีความทั้งทางแคบและทางกว้างได้ว่ามีเนื้อหาบางส่วนพาดพิงโยงถึงอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชนและการไม่รักษาความลับของทางราชการตามกฎหมายเช่นกรณีนายกคุยเรื่องการเปิดด่านปิดด่านเรื่องการถอนกำลังทหารโดยมีเคียงฮวดที่เป็นชาวต่างชาติและสนิทกับผู้นำรัฐบาลกัมพูชารับรู้ด้วยจะเป็นการนำความลับทางราชการไปเปิดเผยเป็นต้นแต่วิเคราะห์ได้ว่าก็อาจมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางส่วนมองว่าบทสนทนาดังกล่าวไม่เข้าข่าย หรือไม่มีพฤติการที่ชี้ชัดได้ว่าแพทองธารทำให้เกิดผลเสียต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อยของประชาชน และไม่เข้าข่ายไม่รักษาความลับทางราชการตามกฎหมาย ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจและวิจารณญาณของเก้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่จะลงมติในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ว่าสมควรให้ประเทศไทยมีนายกชื่อแพทองธารต่อไปหรือไม่ เพราะว่าช่วงโค้งสุดท้ายก่อนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ไม่เพียงแต่ที่ทุกย่างก้าวของแพทองธารจะถูกจับจ้องและเอ็กซเรย์ทุกฝีก้าวแล้วทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็อยู่ในสปอตไลท์ทางสังคมเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือข่าวปล่อยเรื่องการล็อบบี้อะไรต่างๆ จนลือกันว่าแพทองธารรอดศาลรัฐธรรมนูญให้ได้ไปต่อ อย่างช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการเผยแพร่คลิปสั้นที่เป็นภาพในห้องไต่สวนศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ที่มีการเผยแพร่อย่างแพร่หลายในโซเชียลมีเดียและสื่อกระแสหลักที่เป็นภาพของแพทองธารเข้าไปตรงที่นั่งพยานที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกมาไต่สวนและเริ่มกล่าวปฏิญาณตน แต่มีจังหวะผิดคิวเล็กน้อยจนมีเสียงในคลิปที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพูดว่านั่งลง ที่ยังเถียงกันอยู่ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพูดคำว่านั่งลงลูกหรือนั่งลงเฉยๆ แต่พบว่ามีบางกลุ่มก็ปั่นว่านั่งลงลูก แค่นี้ก็ทำเอาโซเชียลแทบแตก จนกลุ่มที่ไม่ชอบแพทองธารดักทางดักคอศาลรัฐธรรมนูญวิจารณ์กันไปไกล แบบนี้แพทองธารรอดแน่ เจอเข้าไปแบบนี้เห็นชัดยิ่งทำให้การวินิจฉัยคดีของศาลรัฐธรรมนูญเจอล้อมหน้าล้อมหลัง มติออกมาแบบไหน ทั้งกองเชียร์และกองแช่งนายกอิงและเพื่อไทยรอแทงสวน เลยไม่แปลก นัดอ่านคดีวันศุกร์ วันหยุดเสาร์อาทิตย์สองวัน ให้คลื่นลมสงบ เก้าตุลาการค่อยกลับเข้าตึกศาลรัฐธรรมนูญ ถึงตอนนั้นคลื่นลมแรงก็อ่อนตัวแล้ว